เอกสารที่ได้มาคราวนี้ เริ่มต้นด้วยแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือเรื่องคุณภาพของน้ำที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้วัดกันแค่ที่ความสะอาดหรือปริมาณ แต่มันมีมิติอื่นด้วย อย่างเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็พลังงานที่ซ่อนอยู่ในโมเลกุลน้ำซึ่งเอกสารชุดนี้ก็เสนอว่า ภาชนะง่ายๆ อย่างทองแดงนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยในการปลุกสิ่งที่เขาเรียกว่า น้ำที่มีชีวิตขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าแนวคิดนี้มันทำงานยังไง ตามที่เอกสารอธิบายไว้นะคะ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมากๆเลย อย่างเรื่องเคมีไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่างทองแดงกับน้ำ ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นอย่างชีวฟิสิกส์ มีทั้งสนามแม่เหล็ก ความถี่ และมันไปเชื่อมโยงกับปรัชญาตะวันออกได้ยังไง เพื่อจะหาคำตอบว่า ขวดทองแดงธรรมดาธรรมดาหนึ่งใบเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนน้ำที่เราดื่มให้ส่งผลดีต่อสุขภาพผิวพรรณแล้วก็ร่างกายจากภายในได้จริง ๆ หรือเปล่า ตามที่แหล่งข้อมูลนี้อ้างไว้นะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เอกสารเขาเปิดประเด็นมาว่า ร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบตั้ง 70%ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าการดื่มน้ำทั่วไปจากขวดพลาสติก หรือน้ำกรอง อาจจะแค่ช่วยให้เราไม่ขาดน้ำแต่ไม่ได้เติมพลังงานให้กับเซลล์จริง ๆ ตรงนี้แหละครับ ที่เขาดึงเรื่องขวดทองแดงเข้ามาว่ามันทำได้มากกว่านั้น
ประเด็นแรกที่เอกสารชี้ให้เห็นเลยนะคะ คือกลไกทางเคมีไฟฟ้าค่ะ
เคมีไฟฟ้า
ใช่ค่ะ เขาอธิบายว่าพอน้ำมันไปสัมผัสกับผิวของทองแดงปุ๊บ มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุขึ้น
อ๋อ
คือในทองแดงเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าอิเล็กตรอนอิสระอยู่เยอะมาก แล้วมันก็จะค่อยๆ ปล่อยอิเล็กตรอนพวกนี้ลงไปในน้ำค่ะ
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ค่าที่เรียกว่า ORP หรือว่าศักย์ไฟฟ้า Oxidation Reduction นะคะ มันจะลดต่ำลง กลายเป็นค่าลบไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ORP พอจะอธิบายแบบง่ายๆได้ไหมครับว่ามันคืออะไร แล้วการที่มันเป็นค่าลบเนี่ย มันดีกับเรายังไง
ได้ค่ะ คิดง่ายๆแบบนี้นะคะ สสารที่มีค่า ORP เป็นบวกสูงๆเนี่ย คือตัวที่ชอบไปขโมยอิเล็กตรอนจากเซลล์ของเรา อย่างพวกอนุมูลอิสระทำให้เซลล์เราเสื่อม แต่สสารที่มีค่า ORP เป็นลบ มันคือตัวที่พร้อมจะบริจาคอิเล็กตรอนค่ะ
อ๋อ
พอเราดื่มน้ำที่มีค่า ORP เป็นลบเข้าไป มันก็เหมือนเราส่งกองทัพผู้พิทักษ์เข้าไปปกป้องเซลล์จากพวกอนุมูลอิสระ
เข้าใจแล้ว
พูดง่ายๆ ก็คือน้ำนั้นมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระในตัวเองไปเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนเราเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องดื่มต้านอนุมูลอิสระ แค่จากการเก็บมันไว้ในขวดทองแดง น่าสนใจมาก แล้วเอกสารยังบอกด้วยว่า น้ำจะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าลบ ที่ใกล้เคียงกับเยื่อหุ้มเซลล์ของมนุษย์มาก คือประมาณลบ 70 มิลลิโวลต์ ตรงนี้มันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากเลยค่ะ ในมุมมองของเอกสารนี้นะคะ เขาอธิบายว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเป็นลบอยู่แล้ว
ครับ
พอมีน้ำที่มีประจุลบใกล้เคียงกันเข้ามา มันเหมือนมีรหัสผ่านที่ถูกต้องทำให้เซลล์เปิดรับน้ำเข้าไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็เร็วกว่าปกติหลายเท่าเลย
โห
ผลที่ตามมาก็คือเซลล์จะอิ่มน้ำและชุ่มชื้นจากภายในจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชุ่มชื้นที่ผิวชั้นนอกค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลดีนะครับ แต่มันก็มีอีกกลไกหนึ่งที่เอกสารพูดถึงควบคู่กันไปใช่ไหมครับ เรื่องของไอออนทองแดง
ใช่เลยค่ะ นอกจากอิเล็กตรอนแล้ว ทองแดงยังปล่อยไอออนของตัวเองออกมาในปริมาณที่น้อยมากๆ ซึ่งเอกสารก็ย้ำนะคะว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัย แต่ว่ามันเพียงพอที่จะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและจุลินทรีย์บางชนิดได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นในแง่ของผิวพรรณก็คือ ไอออนทองแดงพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ให้ร่างกายสร้างเอนไซม์สำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Superoxide Dismutase หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SOD ค่ะ
SOD เดี๋ยวนะครับ คือแค่ไอออนทองแดงเล็กน้อยจากขวด จะไปกระตุ้นเอนไซม์ในร่างกายเราได้มากพอที่จะส่งผลต่อผิวจริงๆเหรอครับ ฟังดูเป็นการก้าวกระโดดที่ไกลมากเลยนะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เอกสารอธิบายว่า SOD คือสุดยอดเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเอง เพื่อปกป้องเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนังเลย มันทำหน้าที่เหมือนหน่วยเก็บกวาดอนุมูลอิสระตัวร้าย ที่คอยทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินของเรา
ครับ
พอร่างกายมีไอออนทองแดงเข้าไปช่วยเป็น cofactor การผลิต SOD ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ
ผลก็คือโครงสร้างผิวแข็งแรงขึ้น คงความยืดหยุ่นไว้ได้ดีขึ้น เหมือนเป็นการชะลอวัยให้ผิวจากกลไกภายในเลยค่ะ
โอเค ฟังเคมีพอจะเห็นภาพแล้วครับ มีเรื่องของอิเล็กตรอนที่ทำให้น้ำเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีไอออนที่ไปช่วยกระตุ้นเอนไซม์ แต่ทีนี้เอกสารมันเลี้ยวหักศอกเลย ไปสู่เรื่องที่ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ เขาพูดถึงสนามพลังของทองแดง ช่วยแกะให้ฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไร
ตรงนี้ล่ะค่ะที่เอกสารเริ่มก้าวจากเรื่องเคมีที่พอจะจับต้องได้ ไปสู่แนวคิดทางชีวฟิสิกส์ที่ซับซ้อนขึ้น เขาอ้างว่าโลหะทองแดง โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในรูปทรงกระบอกหรือทรงกลมรีแบบขวดน้ำ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กขนาดจิ๋วขึ้นมารอบๆตัวมันเอง
ครับ
และสนามแม่เหล็กที่ว่านี้จะไปเหนี่ยวนำให้โมเลกุลของน้ำที่วุ่นวายอยู่ข้างใน เริ่มจัดเรียงตัวกันใหม่ ให้เป็นระเบียบมากขึ้น เกิดเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า coherent structure ค่ะ
โครงสร้างที่เป็นระเบียบ แล้วมันดีกว่าโครงสร้างแบบเดิมยังไงครับ
เอกสารได้อ้างอิงงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชื่อ Gerald Pollack นะคะ ที่เรียกสภาวะของน้ำที่มีโครงสร้างแบบนี้ว่า น้ำระยะที่ 4 หรือ fourth phase of water
น้ำระยะที่ 4
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันมีคุณสมบัติทางชีวภาพที่ต่างจากน้ำปกติ คือมันจะมีความหนืดคล้ายๆเจล มีประจุลบ แล้วก็สามารถเก็บพลังงานได้ดีกว่า ซึ่งเป็นสภาวะที่ใกล้เคียงกับน้ำที่อยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตมากที่สุดเลยค่ะ
คำนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน น้ำระยะที่ 4 นี่ เป็นแนวคิดที่ยอมรับกันทั่วไปในทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นทฤษฎีเฉพาะทางที่เอกสารนี้หยิบยกมาอ้างอิง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องน้ำระยะที่ 4 ยังถือเป็นทฤษฎีที่กำลังอยู่ในขั้นวิจัย แล้วก็ถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์นะคะ ยังไม่ใช่องค์ความรู้กระแสหลัก แต่เป็นแนวคิดที่เอกสารฉบับนี้นำมาเป็นแกนหลักในการอธิบายปรากฏการณ์ในมิติทางฟิสิกส์ค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ แล้วมันก็มีเรื่องความถี่เข้ามาเกี่ยวด้วย ที่ประมาณ 8 เฮิรตซ์ซึ่งเอกสารบอกว่าเป็นความถี่เดียวกับคลื่นสมองแอลฟาแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นความถี่เดียวกับคลื่นชีพจรของโลกที่เรียกว่า Schumann Resonance ด้วย
Schumann Resonance แนวคิดเนี้ยมันสุดยอดมากเลยนะ งั้นแก่นของมันก็คือ เราสามารถดื่มน้ำที่ถูกจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกับชีพจรของโลกได้ นี่คือไอเดียหลักที่เอกสารพยายามจะบอกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือใจความสำคัญของ part นี้เลย เอกสารเสนอว่าน้ำที่ถูกปรับโครงสร้างในขวดทองแดง จะเกิดการสั่นพ้องหรือ resonate ที่ความถี่ 8 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ธรรมชาติแห่งการเยียวยานะคะ
อืม
พอเราดื่มน้ำนี้เข้าไป มันก็เหมือนกับการปรับจูนระบบชีวภาพในร่างกายของเราให้กลับมาเข้าจังหวะเดียวกับโลก ส่งผลให้ระบบประสาทผ่อนคลาย จิตใจสงบลง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมและผิวพรรณ เพราะร่างกายอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ
พอเราพูดถึงเรื่องความถี่ เรื่องสนามพลัง ผมว่ามันก็เริ่มจะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดองค์รวมได้ไม่ยากแล้วล่ะครับ แล้วเอกสารก็พาเราไปถึงจุดนั้นจริง ๆ ด้วยการเรียกทองแดงว่า โลหะแห่งหัวใจ มันเกี่ยวกันยังไงครับเนี่ย
เอกสารเชื่อมโยงคุณสมบัติทางฟิสิกส์เข้ากับแนวคิดเชิงเปรียบเทียบค่ะ เขาชี้ว่าในบรรดาอวัยวะทั้งหมด หัวใจคือแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังที่สุดในร่างกาย
ครับ
การดื่มน้ำจากขวดทองแดงที่มีสนามแม่เหล็กของตัวเอง จึงเชื่อว่าเป็นการช่วยเสริมและปรับสนามพลังงานรอบๆ หัวใจให้มีความเสถียรมากขึ้น
อ๋อ อ
พอสนามพลังงานของหัวใจนิ่ง สภาวะอารมณ์ของเราก็จะนิ่งตามไปด้วย ความเครียดลดลง ฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของผิวสวยก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ
แล้วในมุมมองของค่าแขนตะวันออกล่ะครับ เห็นในเอกสารก็มีการอ้างอิงถึงเหมือนกัน
ในมุมนั้นทองแดงจะถูกมองว่าเป็นโลหะธาตุที่มีคุณสมบัติในการปรับสมดุลพลังหยินหยาง ช่วยให้พลังชีวิต หรือที่เราเรียกว่าลมปราณ ไหลเวียนได้สะดวกไม่ติดขัด
ครับ
น้ำที่ผ่านการเก็บในขวดทองแดง จึงไม่ได้เป็นแค่น้ำบริสุทธิ์ทางกายภาพ แต่เป็นน้ำที่ผ่านการปรับสมดุลพลังงานมาแล้ว พอเราดื่มเข้าไปก็จะช่วยเปิดเส้นลมปราณทำให้ร่างกายและผิวพรรณดูสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่เข้าใจยากที่สุดแล้วครับ เอกสารบอกว่า ทองแดงสามารถเก็บเจตนาได้ คือแค่เราคิดดีๆ หรือพูดสิ่งดีๆ ใส่น้ำในขวดทองแดง มันจะส่งผลต่อโครงสร้างของน้ำได้จริง ๆ ในทางฟิสิกส์เนี่ยนะ มันทำงานยังไง เอกสารพอจะมีคำอธิบายที่พอจะจับต้องได้ไหมครับ หรือเรากำลังจะข้ามไปสู่เรื่องความเชื่อแล้ว
เป็นคำถามที่ท้าทายมากค่ะ เอกสารพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ในเชิงฟิสิกส์นะคะ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ เขาอธิบายว่าความคิดหรือคำพูดของเรา จริง ๆ แล้วมันก็คือคลื่นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่มีความถี่เฉพาะตัว
ครับ
และอิเล็กตรอนอิสระจำนวนมหาศาลที่วิ่งพล่านอยู่ในโลหะทองแดง สามารถบันทึกรูปแบบของคลื่นความถี่เหล่านี้ไว้ได้ ในลักษณะของสนามไฟฟ้าอ่อนๆ ค่ะ
เดี๋ยว ขอเปรียบเทียบหน่อยได้ไหมครับ มันเหมือนกับว่า อิเล็กตรอนในทองแดงคือเม็ดแม่เหล็กบนเทปคัสเซ็ตสมัยก่อน แล้วความคิดหรือคำพูดของเรา คือคลื่นเสียงที่ไปอัดลงบนนั้นทำให้เทปเส้นนั้นมีข้อมูลบันทึกอยู่ แบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย แนวคิดมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ แล้วสนามไฟฟ้าอ่อนๆ ที่ถูกบันทึกไว้นี้ ก็จะไปส่งอิทธิพลต่อโมเลกุลของน้ำที่อยู่ใกล้ๆ อีกทอดหนึ่งทำให้การจัดเรียงตัวของน้ำละเอียดอ่อนและสอดคล้องไปกับเจตนาเชิงบวกที่เราใส่เข้าไป
โห
ดังนั้นน้ำที่ได้จึงไม่ใช่แค่น้ำที่มีโครงสร้าง แต่เป็นน้ำที่มีข้อมูลที่ดีบรรจุอยู่ด้วย ตามคำกล่าวอ้างของเอกสารนะคะ
โอเค เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เข้าใจข้ออ้างของเอกสารได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแนวคิดที่ล้ำมากๆก็ตาม แล้วทั้งหมดที่ว่ามาทั้งเคมีฟิสิกส์พลังงานเจตนา มันก็มาสรุปรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Orgononics Copper Vessel ที่เอกสารพูดถึงในตอนท้ายใช่ไหมครับ เหมือนเป็นเคสตัวอย่างของการนำแนวคิดทั้งหมดนี้ไปใช้งานจริง
ถูกต้องค่ะ เอกสารปิดท้ายด้วยการยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์นี้ ที่ดูเหมือนจะนำทุกแนวคิดที่เราคุยกันมาต่อยอดไปอีกขั้น เขาเรียกมันว่า ขวดน้ำทองแดงระบบ Resonance จุดเด่นของมันคือความสามารถในการฝังความถี่ หรือ imprint frequency ที่ผู้ใช้ต้องการลงไปในน้ำได้โดยตรงค่ะ
ฝังความถี่ทำยังไงครับ
เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า ฝาขวดออร์กอไนต์หรือ orgonite ซึ่งเป็นวัสดุผสมระหว่างเรซิน โลหะ แล้วก็คริสตัล ที่เชื่อกันว่าสามารถแปลงพลังงาน
อ๋อ
ผู้ใช้สามารถเลือกใส่คริสตัลชนิดต่างๆ หรือแม้กระทั่งโปรแกรมคลื่นความถี่เฉพาะทางอย่าง Rife Frequency เข้าไปที่ฝาขวด เพื่อปรับจูนคุณสมบัติของน้ำให้ตรงกับความต้องการเฉพาะบุคคลได้เลย เป็นการยกระดับจากขวดทองแดงทั่วไป ให้กลายเป็นเครื่องมือปรับแต่งน้ำส่วนบุคคลตามที่เอกสารนำเสนอค่ะ
โห จากเรื่องแค่การดื่มน้ำในขวดทองแดง เราเดินทางกันไปไกลมากเลยนะครับ จากเคมีไฟฟ้าในระดับเซลล์ ไปถึงการจัดเรียงโมเลกุลด้วยสนามแม่เหล็ก การจูนคลื่นให้ตรงกับชีพจรโลก แล้วก็ไปจบที่พลังของความคิดที่ส่งผ่านทองแดงไปสู่น้ำได้ เอกสารนี้วาดภาพของขวดทองแดงว่ามันไม่ใช่แค่ภาชนะธรรมดาธรรมดาเลย แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่เปลี่ยนน้ำประปาให้กลายเป็นน้ำที่มีชีวิต ที่มีทั้งโครงสร้างและพลังงานที่สอดคล้องกับร่างกาย
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลชุดนี้ออกมา ก็คือการนำเสนอมุมมองใหม่ว่าคุณภาพของน้ำไม่ได้จบแค่ความสะอาดทางเคมีที่วัดในห้องแลบ แต่มันอาจจะรวมไปถึงคุณภาพทางฟิสิกส์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างระดับโมเลกุล หรือคุณสมบัติทางไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งเอกสารก็ได้พยายามเชื่อมโยงคุณสมบัติที่มองไม่เห็นเหล่านี้ เข้ากับผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อย่างสุขภาพผิวที่ดีขึ้น และผลลัพธ์ที่ละเอียดอ่อนอย่างความสมดุลทางอารมณ์และพลังงาน เอกสารนี้เน้นย้ำว่า ภาชนะอย่างทองแดงสามารถส่งผ่านคุณสมบัติต่างๆ ของตัวมันเองไปสู่น้ำที่อยู่ข้างในได้อย่างไร ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะคะว่า ถ้าแค่ขวดทองแดงใบเดียวยังส่งอิทธิพลต่อน้ำที่อยู่ข้างในได้ลึกซึ้งหลายมิติขนาดนี้ แล้วภาชนะอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่านั้นล่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราที่อยู่ เมืองที่เราอาศัย หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราเอง มันกำลังส่งอิทธิพลอะไร หรือกำลังโปรแกรมน้ำซึ่งเป็นส่วนประกอบถึง 70%ของการดำรงอยู่ของเราด้วยอะไรอยู่ทุกวันคะ